ช่วงไวรัสโควิด -19 ระบาด คนเราสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้หรือไม่ คำถามนี้น่าจะเป็นคำถามที่หลายคนสงสัยอยู่ในใจนะครับ ไวรัสโควิด -19 มีอยู่ในสารคัดหลั่งและละอองฝอยของคนป่วย ดังนั้นหากเรามีเพศสัมพันธ์กับผู้ที่ป่วยเป็นไวรัสโควิด -19 จึงมีความเสี่ยงสูงมากที่จะเกิดการติดเชื้อได้ ดังเช่นที่เคยมีข่าวในประเทศออสเตรเลีย ที่มีเจ้าหน้าที่ไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้ที่มากักตัวใน state quarantine แล้วเกิดการติดเชื้อขึ้น National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกา มีคำแนะนำว่าการมีเพศสัมพันธ์กับคนแปลกหน้า หรือมีเพศสัมพันธ์แบบ one night stand มีความเสี่ยงสูงมากครับในช่วงที่เกิดการระบาดของโควิด -19 อย่างในขณะนี้ การมีเพศสัมพันธ์แบบ safe sex ไม่กอดจูบ ไม่สัมผัสเหงื่อหรือสารคัดหลั่งของร่างกายคนอื่น จึงถือว่ามีความปลอดภัยสูงในเวลานี้ครับ แต่สำหรับสามีภรรยาหรือคู่ชีวิตหรือ partner ที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน และไม่มีปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ก็สามารถที่จะมีเพศสัมพันธ์ด้วยกันได้ตามปกติครับ